แปดปีที่รอคอย และตอนนี้ <laughs> รู้ไหมถ้าย้อนกลับไปตอนช่วงแปดปีก่อนหน้านี้เนี่ยนะ คือแบบตอนนั้นนะนะผมยังหมกมุ่นอยู่กับการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ <laughs> แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับตัวละครมัสคอตสนทานอยู่เลย แต่ตอนนี้เรามาลองแต่งตัวตัวละครดูดีกว่าไหนดูซิมีตา มีสีตา มีคิ้ว สีคิ้ว จมูก ปาก มีรอยด่าง มีเล็บ โอ้ โอเค <laughs> นมสวยนะ โอเค อะไรอะอะไรคือติดตัว ช่องคลอด องคชาต อู้ <laughs> อะไรอะโอ้ ปรับขนาดใหญ่ได้ด้วย ให้ตายดิ What a big dick you have <laughs> Disappointed. ใช่ น่าผิดหวัง รู้อะไรไหมน่าผิดหวังเรื่องอะไร Damn ไอ้ไส้กรอกบ้านเนี่ยอร่อยชิบหายเลย ผมตั้งหน้าตั้งตารอไอ้เกม Cyberpunk เนี่ย ยาวนานมาก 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 ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนเราสูบบุหรี่เนี่ย มันจะรู้สึกยังไง เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยสูบ จริงๆนะ คุณผู้ชมเชื่อไหม แน่นอนคุณต้องเชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าผมเป็นคนดีมากๆเลยนะ ดีขนาดไหนเหรอ อืม ก็ดีพอในระดับที่ว่าสามารถทำให้คนติดยาคนคนหนึ่งสามารถเลิก ให้หายขาดได้เลย อืม อร่อย โอเค ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมจะมา cast เกม Cyberpunk ใช่ไหม แต่พอมาถึงเวลาจริงๆ ผมจะกลับทำให้คนดูต้องผิดหวัง ใช่ และเป็นอะไรที่ผมเองรู้สึกเสียใจเหมือนกันนะว่าการ์ดจอของผมเนี่ย ไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้ คือไม่ได้เล่นถึงกับว่าเล่นแล้วแบบว่าปรับ low แล้วยังเล่นไม่ได้นะ แต่ว่าคือปรับ low อะเล่นได้ แต่ว่าผมไม่สามารถปรับ high ได้เนี่ยสิ คือผมไม่อยากจะให้คนดูผมเนี่ยต้องมารู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่แบบว่าเห็นภาพแปลกๆอะไรแบบนั้นนะนะ แบบว่าแล้วภาพไม่สวยอะ ผมไม่อยากให้คนดูต้องผิดหวัง แต่ตอนที่ผมลอง test ดูเองแล้วนะว่ามันเป็นยังไง คือมันก็เล่นลื่นนะ ถ้าเกิดเล่นในระดับ low แต่ผมไม่อยากให้คนดูของผมเนี่ยต้องรู้สึกหงุดหงิด โอเค ทำไงดีอะเหรอ ใช่ ทำไงดี อ๋อ นึกออกแล้ว เราลองเล่นเกม Cyberpunk ใน Roblox กันดีไหม ไอ้ตาเกม Cyberpunk ก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่คน แต่มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เลยนะดูดิ Dawn of Aurora Cyberpunk Update อืม คนเล่นตั้งสี่ร้อยเลย โอ้ มีการแต่งตัวละครด้วยนะคุณผู้ชม มันคือเกมอะไร คือมันเป็นเกมยิงซอมบี้เหรอ โอเค เสร็จแล้ว ไอ้เหี้ยหน้าอย่างหล่อเดี๋ยวดูทรงผมดิ อ๋อ คุณรู้อะไรไหมเกม Cyberpunk ก็ประมาณแนวเนี้ยแหละ รู้มั้ยดู ดูท่าวิ่งเหมือน โอ้ตอนนั้นมีคนเล่นอยู่ด้วยฮะ คือผมต้องทำอะไรอ่ะ คือผมต้องใช้ชีวิตรอดเหรอ นี่ฉันมาหาเกม Cyberpunk แต่ฉันกลับมาหา อะไรก็ไม่รู้มันไม่ มันไม่ใช่แต่แต่มันก็ดูน่าเล่นดีเหมือนกันนะคุณผู้ชม อะไรเนี่ย Cyberpunk บลอนซ่า มีคนกด dislike ตั้งเก้าคน มีคนกดไลค์แค่สิบคน คะแนนนี่สูสีกันอยู่นะเนี่ย โอ้ เนี่ยเหรอคือโลกอนาคต รถลอยได้ แล้วมันไม่ขยับเลย เอ่อทำไมผมเข้าไปได้อะคือติดเหรอออก ไอ้เหี้ยตัวผมสูงเกินไปเลยมันเขา อ่าเออขอเดาว่าอันนี้กูเองก็เข้าไม่ได้ โอ้ นั่งได้เหรอ คือผมพยายามจะบินสักพักแล้ว โอเค บินได้แล้ว กูกำลังจะบ่นเลยเหี้ยคุณผู้ชมฟังเสียงเพลงนี่สิ แม่บรรยากาศ Cyberpunk จริงๆเลยนะเอาเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ยไอ้ผมแค่เอา โอ้ อ่า โอเค แล้วอันนี้อะไรมีคนเล่นอยู่หนึ่งคน ไหนดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้ เราหยิบปืนได้ด้วย คุณผู้ชมดูปืน แล้วนี่ต้นไม้อะไรเนี่ย ต้นไม้ไมครับไอสัตว์ มี เอ เค ด้วย แล้วแล้วไหน เอ เค เอ เค ล่องหนเหรอ แล้วกูมีบ้านไว้ทำอะไรเนี่ยฮัลโหล แล้วกูวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วทำไม ประตูไม่เปิดวะ แม่งวิ่งทะลุเข้ามาเลย แล้วแสงไฟเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ แสบตาชิบหายเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยคนสร้างบ้านนี่เป็นเลขาพระเจ้าเหรอวะไอ้สัส อ่าแสบตาไอ้เหี้ย ไหนดูดิดูรถอนาคตหน่อย ขับยังไงล่ะเนี่ย กูขยับได้ไหมเนี่ย อีลอนมัสก์ <laughs> อีลอนมัสก์มึงคิดรถอะไรของมึงเนี่ย ทำไมอีลอนมัสก์มึงประดิษฐ์รถแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย รถมันขยับไม่ได้อีลอนมัสก์อีลอนมัสก์มึงออกแบบออกแบบรถได้ห่วยแตกมาก <laughs> อ่ะไอแอนโทนีนี่มันทนเล่นอยู่อยู่ได้ยังไงหรือว่าเป็นเจ้าของเซิร์ฟวะโอเคฉันมาพบกับปืน Cyberpunk ในโลกอนาคตเดี๋ยวฉันมานี่มาเพื่อทำลาย Up in the night city <laughs> เอาล่ะเรามีหน้าที่ที่จะต้องมาปล้นกันละอ๋ออันนี้สินะแบงค์แล้วทางเข้าอยู่ไหนเลยเนี่ยโอ้ยทำไมมันเสียงได้อย่างนี้เนี่ย <laughs> ใน city มันต้องเป็นเมืองที่วุ่นวายสินะโอเคกูเข้าใจโอ้เรายิงนารูโตะได้ด้วยแหละ คิดจะตามมือกูแน่แล้วกูจะเข้าแบงค์ยังไงวะเนี่ยแล้วทางเข้าแบงค์มันอยู่ไหนเนี่ยคนออกแบบแบบนี้แม่งโคตรห่วยเอาให้ซากุระเอาซากุระออกมาจากรถทำไมเนี่ยกลับเข้าไปในรถ กลับเข้าไปในรถ ทุกคนออกมาจากรถนี่คือการปล้น โอเคตึกนี้ทำอะไรได้บ้างโยโกะ โยโกะ บอกฉันทีสิว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมที่นี่มันดูเหมือนไม่ใช่เกม อ่ะ กูล้มช่วยกูด้วย ช่วยด้วยกูอยากให้มึงช่วยไม่ใช่มายืนอยู่บนปืนของกู โอ้ คุณผู้ชมดูสิ นี่แหละ Night City นี่แหละคือเกม Cyberpunk ที่เปิด Ray Tracing แหละแล้วนี่อะไร stick เอา stick ที่มีมัชเมลโล่อยู่ในมือเนี่ยนะ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย Cyberpunk Hotel Showcase อย่างงั้นเลยอู้คนกดไลค์ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เลย Wake the fuck up samurai We have a city to burn โอ้มีร้าน Japanese ด้วยแต่กูเข้ามาในเกมนี้คือกูหวังว่ากูจะได้เห็นเคียนูริฟ Where เคียนูริฟ Holy shit เอ้า <laughs> กูติดกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เย้ พาเจ้ <laughs> กูชอบฟังเสียงเพลงนี่ดินี่แหละ Cyberpunk แหละ Cyberpunk ของจริงหัวกูติดไอ้สัตว์ใครก็ได้เอากูออกไปดิ <laughs> อ่า โอเคตู้บ้านี่มันกดยังไงวะเนี่ยคือเพื่อนๆสองคนนั้นกำลังดื่มน้ำอย่างอร่อยอร่อยคือฉันต้องการ ต้องการรู้สึกถึงความเป็น Cyberpunk บนสไตล์ฮาราจูกุ <laughs> อ่าในที่สุดได้ละ โอเคแล้วฉันต้อง เอ่อ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย Cyberpunk Parkour Obby We have a city to burn samurai <laughs> Oh shit Parkour วู้เย้ Parkour อู้ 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 อ้อ อู้ สามร้อยหกสิบอ่ะ โอ้เดี๋ยวกูวนกลับมาทางเดิมโอเคว้าวโอ้โห เดี๋ยวไปแล้วนะสมุไรโอเค อาจารย์อาจารย์ เย้ นี่แหละ นี่แหละคุณผู้ชมโอ้เชิด <laughs> นี่แหละคือเกม Cyberpunk ของจริงเลยคุณผู้ชม โอเคเรามีหน้าที่ที่เราจะต้องไปเผาเมืองกัน What the fuck ให้มันซอมบี้เหรอเนี่ย อู้ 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 โอเคนี่สินะโลกอนาคต <laughs> ตาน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 า ตานานาโอ้เชจะมาแล้ว Night City ว้าว Get back and get the gun. Oh what the fuck? Where the guns? I can't find it. <laughs> มึงยิงอะไรกันเนี่ย ฮัลโหลอ่าแล้วกูจะไปเอาปืนมาจากไหนวะดูเหมือนว่าการเดินทางของซามูไรครั้งนี้มันต้องจบตรงแค่นี้แล้วสินะคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าผมคงจะไม่มีทางหาหนทางชีวิตของกลายเป็นอมตะได้แล้วสินะ <laughs> กูเล่นเร็วกูอยู่เลยผมคิดว่าผมคงต้องจบตรงนี้แล้วล่ะ ลาก่อนคูเวิล อ้าว คือกูคิดว่ากูโดดมาจากที่สูงกูคิดว่ากูจะตายแต่กูไม่ <laughs> โอเค พอ